สวัสดีครับมโนกทางเลือกใหม่ของทุกคนครับ แต่งตัวครับ จะไปม็อบละ ที่รัฐสภานะฮะเกียรติกายแต่เขาห้ามเข้าใกล้ รัฐสภาห้าสิบเมตรนะแล้วก็เตรียมคอฟอ อย่างที่เรียนให้เพื่อนทราบอ่ะแปดกองร้อยไว้ต้อนรับนะฮะ แล้วก็ วันนี้ก็โรงเรียนราชวินิตก็สั่งปิด สั่งปิด การเรียนการสอนนะเพราะว่าตำรวจคอฟอมาขอใช้พื้นที่ ว่ามีกำลังพลหนึ่งร้อยหกสิบคนนะนะ จริงๆหนึ่งกองร้อยมันหนึ่งร้อยห้าสิบนะแต่ไม่รู้เขาแจ้งมาบอกว่ามีหนึ่งร้อยหกสิบคนจะมาขอใช้พื้นที่ของโรงเรียนราชวินิตนะฮะตรงแถวนั้นนะแถวรัฐสภานะ ก็นักเรียนก็หยุดนะวันนี้แต่ว่าเขาขอวันนี้นะแล้วก็ต่อเนื่องจนกว่าสถานการณ์จะปกติเขาว่างั้นนะน่าจะลากยาวไปถึงวันที่สิบเก้านะสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเพราะว่าโหวตนายกเนี่ย โหวตได้หลายครั้งฮะถ้าวันนี้ไม่ผ่านก็อาจจะเป็นอีกทีหนึ่งวันที่สิบเก้านะแต่ว่าผมว่าวันนี้น่าจะจบอ่ะ ไม่จบไม่ได้แล้วฮะ งบ ใช้เลือกตั้ง หกพัน กว่าล้านบาทเนี่ยใช้งบภาษีของเราเนี่ย เลือกตั้งไปเราได้สสมาฝ่ายประชาธิปไตยแปดพรรค แต่ยังตั้งรัฐบาลไม่ได้ทำงานไม่ได้ทำหาอะไรไม่ได้แม่งก็โดนนิติสงครามโดนขัดแข้งขัดขาตลอดโดยองค์กรอิสระโดยกกต.มีไว้ทำไมนะฮะ ก็มี พวกศิลปินหลายท่านนะออกมาโพสต์นู่นโพสต์นี่ผมก็เห็นด้วยนะอย่างพี่เสกโลโซก็ออกมาโพสต์บอกว่าให้กำลังใจคุณพิธานะฮะ อ่าคุณติ๊กจิตรดาพรก็บอกว่ากต.มีไว้ทำไมฮะ พี่ติ๊กแกจะซอบๆไงมีไว้ทำไมฮะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไหมไทยหัวใจสิงห์เนี่ยก็โอ้โหออกบอกว่ากูออกไปแน่นอนยังไงมีม็อบก็ต้องมีกูออกไปแน่นอนว่าคนนี้เขาก็ ชัดเจนในอุดมการณ์นะฝ่ายประชาธิปไตยนะคุณไหมไทยนะ หลายท่านนะที่โพสต์นะก็เก็บมาเล่านี้หน่อยเพราะว่าตอนนี้ ทุกคนนะไม่สบายใจรวมทั้งผมด้วยแล้วก็ขออนุญาตคุณก้องห้วยไร่นะเอา คำพูดของคุณก้อง ออกมาเผยแพร่ให้ประชาชนทราบนะเขียนไว้น่าสนใจฮะเขียนไว้ว่า เขาเขียนตอนที่ เลือกตั้งเสร็จใหม่ๆนะเขาเขียนบอกว่า กูเขียนกฎ ให้มึงแพ้ ตั้งแต่แรก กูเขียนบท ให้มึงแยกแผ่นดินหนี กูเขียนเกม ให้มึงเล่นพอเป็นพิธี กูลิขิตเขียนชีวีพวกมึงไว้ แค่ใต้ตีน โอ้โห แม่งได้ใจผมยิ้มหายนะก้องห้วยไร่เป็นศิลปินประชาธิปไตยที่อยู่ในดวงใจของผมนะฮะคนคนนี้สุดยอด ชัดเจนนะคนเรามันต้องชัดเจนนะไม่ใช่ว่าอย่างไอ ขออนุญาตเอ่ยนามนะไอไอเหมียวปรณรัตน์ใช่ไหมที่ว่าเป็นผู้กำกับหนังที่ว่าฮิตฮิตตอนนี้หนังเรื่องแค้นใช่ไหมที่ว่าหนังฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองใครๆก็ชื่นชมแต่ก่อนผมดูนะผมก็ชอบมากที่ว่า เนื้อเรื่องแบบทำให้คนมันเท่าเทียมกันน่ะพ่อเป็นกระเทยแต่ทำให้ลูกเป็นคนดีแล้วก็สอนให้คนเท่าเทียมกันให้คนดีเนี่ย แต่ว่าผมเพิ่งมารู้ว่าผู้กำกับคือ ขออนุญาตพูดคำหยาบนะอีหาอีดำเนี่ยอีเหมียวเนี่ยอีที่มันขึ้นเวทีกวสแล้วมันตบมือโอ้ยสะใจเว้ยยิงโดนเลยโอ้ตายหาแม่งสมน้ำหน้าโอ้ยสะใจป๊อปคอร์นแม่งมาเชิดชูไอ้ป๊อปคอร์นที่มันยิง ยิงอ่าคนแก่ที่อยู่หลักสี่ตายนะคนแก่คนนี้เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในม็อบเลยเขาไม่ใช่เสื้อแดงไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นเขาเป็นคนแก่เดินผ่านมาก็โดนไอ้เหี้ยไอ้มือปืนป๊อปคอร์นยิงตาย ตายฟรีนะฮะแล้วอีนี่ก็อยู่บนเวทีตบมือ โอ้ยชอบนู่นนี่แบบสะใจโอ้เว็บ นู่นนี่นั่นบาบาบาแล้วก็ ทุกวันนี้มันยังไม่เคยขอโทษ คนตายเลยยังไม่เคยขอโทษประชาชนมันไม่เคยสำนึกผิดเลยฮะอีเนี่ยอีดำตับเป็ดเนี่ยและแม่งประเทศไทยแม่งก็อย่างเงี้ยแม่งเหี้ยๆเงี้ยให้โอกาส คนให้โอกาสแม่งมามาทำเหี้ยทำหาเลยให้คนดูเนี่ยผมเสียความรู้สึกฮะอย่ามาบอกเลยบอกว่าโอ๊ยละครดีไม่เกี่ยวกันพ่อมึงตายเดี๋ยวไม่เกี่ยวกันแม่งคน คนเหี้ยๆเงี้ยมาทำเงี้ยแล้วพวกมึงยังสนับสนุนเนี่ยมึงก็พอๆกันน่ะไม่อยากพูดมันอยากแม่งเอี้ยพอๆกันน่ะนะฮะเพราะฉะนั้นน่ะ เราอย่าสนับสนุนนะไอ้พวกเหี้ยๆเนี่ยฮะขอบอกนะขอขออนุญาตพูดคำหยาบหน่อยผมแม่งไม่พอใจมากเลยผมเลิก ไม่คบแบบพวกเหี้ยเนี่ยอย่างศิลปินเหี้ยๆไอ้เหี้ยงะ ไม่อยากพูดไอ้แกศิลปินแห่งชาติเหมือนกัน ไอ้เวนนั่นเหมือนกันผมก็ไม่เอามันละแล้วก็ไอ้อีกคนนึงไอ้นั่นนะไอ้นักร้อง เพื่อชีวิตที่ว่า Made in Thailand บ้าบอคอแตกไอ้ นู่นนี่นั่นนะเออ แต่งเพลงประชาธิปไตยเออประชาธิปไตย หน้าตาเจ้าเป็นอย่างไรขอดูหน่อยขอดูหน่อยสิพอมตายไอ้สัตว์แม่งไม่มีอุดมการณ์ครับพวกเหี้ยเนี่ย มีแต่อุดมกินนะแม่งไม่เลิกคบฮะผมเลิกคบขออนุญาตพูดคำหยาบเพื่อนวันนี้ก็โอเคครับออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมแล้วก็ไปม็อบก็ใช้สติฮะ อย่าไปเข้าทางโจรนะเพราะว่ามันเตรียมไว้แล้วล่ะ คอฝอ แปดกองร้อยแล้วก็มือที่สามเตรียมไว้แล้วมือที่สามเนี่ยมีแน่วันนี้เดือดแน่แล้วก็ขอให้เพื่อนใช้สติ ชุมนุมด้วยความสงบฮะเพราะว่าท่านผู้ว่าท่านจัด จัดที่ไว้แล้วนะให้ห่างแล้วก็ให้มามาดูมาให้กำลังใจคุณพิธากันก็รอดูว่าวันนี้อะไรเกิดขึ้นนะ อ่า จับตาดูครับ มีอะไรดีๆเก็บมาฝากครับ ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะ อย่ามาด่าผม ไอ โอ มันเยอะ ไอพวกเห็นต่างเยอะ ไอพวกไดโนเสาร์ พวกปรสิตมันเยอะ เยอะมากเต็มแผ่นดินนี้นะ มันทำงานกันเป็นทีม เป็นทีมฮะ มีคนชง คนตี คนอัด คนเช็ด คนเม็ด เป็นทีมฮะ ทีมชาติชั่วนะฮะ ทีมเดิมๆอะ อย่างที่เล่า ผมเล่ามามันก็เหมือนพายเรือในอ่างนะ ก็โอเค คุณรู้ผมรู้นะฮะ เรามีวิจารณญาณในการฟังในในการเชื่อ บางทีไอ้คนมีชื่อเสียงพอมันพูดปุ๊บ คนก็เชื่อนะ แต่ผมคนตัวเล็กๆนะ เขาอาจจะไม่เชื่อ ก็แล้วแต่มึงแล้วกัน โอเคครับ คิดดีทำดีครับ คนทำงานย่อมมีที่เดินครับ เจอกันที่รัฐสภาครับ โอเคครับ สวัสดีครับ